สวัสดีค่ะทุกคนก่อนที่จะพาทุกคนไปเที่ยวซินตราในวันนี้นะคะ เราเริ่มกันที่มื้อเช้าค่ะ มื้อเช้าเราแวะกินครัวซองค่ะทับทิมกินครัวซองไส้ไก่นะคะ แป้งครัวซองอร่อยค่ะ แต่ไส้ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะงั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่ซินตรานะคะ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ลิสบอนค่ะ ขับรถประมาณ 40 นาทีนะคะ ซินตราจะเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขาเนาะ และปราสาทสวยๆอันนี้นะคะ ก็คือสถานที่ที่ทีมอยากมาในวันนี้ค่ะ แต่ไม่มีที่จอดรถ เราก็เลยขับรถไปเรื่อยๆ เพื่อหาที่จอดรถนะคะ และตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับ Park and Palace of Monserrate นะคะ เราก็เลยตัดสินใจแวะเที่ยวที่นี่แทน ก็ตามชื่อเลยนะคะ เป็นสวนและวังค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเดินเข้าไปนิดนึง แต่ก่อนที่เราจะไปชมความงามของสวนและวังนะคะ เราแวะกินข้าวกลางวันกันก่อน ซึ่งที่นี่มีคาเฟ่ค่ะ แต่ก็จะขายแต่เบเกอรี่นะคะ ทับทิมสั่งเป็น chili pie ค่ะ
มากินพายเป็นอาหารกลางวันนะคะ เขาบอกว่าพายอะไรก็ไม่รู้แล้วมีคำว่า chili อยู่ก็เลยเอามาลอง ดูซิจะเผ็ดหรือเปล่า Okay, just the name chili, but not spicy.
จากนั้นเราก็เดินไปที่ Palace กันเลยนะคะ บางคนก็เรียก Palace บางคนก็เรียก Mansion เนาะ เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ Monserrate Palace ตรงนี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยศตวรรษที่ 19 ค่ะ ลักษณะสถาปัตยกรรมจะเป็นแบบผสมผสานระหว่างโกธิก อินเดียน แล้วก็มัวริชนะคะ และได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลกเรียบร้อยแล้วด้วย หากใครอยากได้รูปภาพสวยๆ แล้วก็แนะนำให้มาช่วงเช้าค่ะ เพราะคนน้อยมากจริงๆ
Doing.
ก่อนจะไปดูความสวยงามด้านในเรามาดูแบบจำลองความสวยงามของทั้งอาคารกันก่อนค่ะ ในส่วนของอาคารนั้นอาจจะใช้เวลาไม่นานในการเดินสำรวจนะคะ แต่ในส่วนของสวนนั้นกว้างมากๆเลยค่ะ อาจจะต้องใช้เวลากันหน่อยนะคะ เพราะสวนที่นี่วิวสวยมาก แล้วก็จะมี Botanic Garden นะคะ จะมีไม้พันธุ์แปลกๆ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ให้เราดูเยอะมากเลยค่ะ สำหรับใครที่มาเที่ยวซินตราแล้วมีเวลานิดนึงเนาะ Park and Palace of Monserrate เนี่ยเป็นสถานที่ที่แนะนำให้มานะคะ เพราะมันสวยมากเนาะ แนะนำให้มาตอนเช้านะคะ อากาศจะดีค่ะ แล้วก็คนน้อยด้วยถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะ ค่าเข้าชมคนละ 8 ยูโรเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องจองล่วงหน้าค่ะ และ 1 วันในซินตราของทัพทิมก็จบไปอย่างรวดเร็วค่ะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ